สวัสดีครับ วันนี้จะมา สาธิตนะครับ หรือว่าแนะนำ วิธีการทำอะไรคะช่างอู
โกนหนวดค่ะ
นี่โกนหนวดหรือตัดหนวดคะเนี่ย เอาให้แน่
<chuckles> โกนค่ะโกนแต่ว่ามันมันเยอะช่างอุ๊ก็เลยใช้ตัวเล็กนะ
โกนเลยเหรอ
เพื่อเปิดทางไปก่อน
นายแบบนี้ออกมาจากไหนครับเนี่ย ออกมาจากป่าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเยอะขนาดนี้
สองสามอาทิตย์เอง
โอ้โห สองสามอาทิตย์เอง
หรอ
ใช่ครับ
นี่มาแบบเป็นมาแบบเป็นป่าเลยอะดูดิ โอ้โห อืมนะครับ เราเป็นช่าง ตัดผมชายนะครับ barber นะเราก็ต้องนะครับ ลุยนะครับ ในการตัดผมไม่พอ จะต้องลุยในการตัดหนวดตัดเคราให้ลูกค้าด้วย นะครับ ถ้าเป็นหนวดแข็งๆหนวด แข็งๆกระด้างกระด้างนะครับ แนะนำให้ ตีโฟมนะครับ หรือว่า ใช้เจลโกนหนวดนะโปะๆนะครับ แล้วก็เอาน้ำอุ่น นะครับซับกับผ้าขนหนูนะโปะไว้ก่อนให้หนวดเครามันอ่อนก่อน นะครับ แต่ว่าถ้าเรางานด่วนนะ นี่เลยนะครับ เลือกใช้เจ้า clipper นะครับ trimmer ปัตตาเลี่ยนตัวเล็กกันขอบนะ แล้วก็จวดจ้าดจวดจ้าดไปเลยนะครับ มันจะได้ไว เพราะว่างานเรามันเยอะนะครับ ดูฟังเสียง ดูฟังเสียงนะครับดู ฟังเสียงที่ เส้นหนวดขาดอะนะครับ นะครับ ขนหนวดนะครับ เราก็ใช้มุม ใบมีดด้านซ้ายด้านขวานะเข้าไป ตัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปขออนุญาตลูกค้านะตัดเลย มันเป็นงานของเราอยู่แล้วนะครับเนี่ย นะครับ จวดจวดจวดเลย นะครับ นี่ นี่โดยเฉพาะวิธีการลากนะครับ แนะนำให้คว่ำนะครับ ใบมีดลงนะ นะครับ คว่ำนะครับ คว่ำลงปกติมันจะตั้งอย่างนี้ใช่ไหม มันปกติแล้วก็คว่ำลงมาอย่างเงี้ยคว่ำแล้วก็จิกแล้วก็ลาก จิกลากจิกลากนะครับ เพื่อ ให้มันง่ายนะครับ ในการ ตัดหนวด ตัดเครานะครับ หรือเรียกว่า โกน หนวดโกนเคราด้วย นะครับ เจ้าปัตตาเลี่ยนนะครับ ตัวเล็กนะ นะครับ หลังจากเราตัดเสร็จแล้วใช่ไหม เราอาจจะใช้สบู่ใช้เจลนะครับ มา ทาแล้วลงไม่มีโกนก็ได้ หรือจะใช้เจ้าเครื่อง ใช้เครื่องโกนหนวดก็ได้นะครับ เพื่อลด ลบตอออกนะครับ ช่างอูเขาก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เขาก็จะไปเอาแปรงนะครับ ปัดกวาดเศษผมนะครับ มาปัดหนวดเขาออก ครับ แล้วก็จะ ใช้นะครับ เครื่องโกนหนวดนะครับ จะลากขึ้นหรือลากลงครับช่างอู
ลากลงก่อนแล้วก็ให้ลากขึ้น
อ๋อเหรอครับเพราะอะไรครับ
ก็ จะได้ไม่บาดไง
จะได้ไม่บาดเจ็บ
ให้ลูกค้าเขารู้ก่อนไงว่าเออเราลงแล้วนะเราก็ค่อยลากขึ้น
ไม่ป่านนี้เขายังไม่รู้เหรอครับ
<laughs>
<laughs> เป็นไงพอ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 ลากลงลากขึ้น
เจ็บไหมคะลูกค้าเจ็บไหม
พอลากลงลากขึ้นแล้วมันเป็นยังไงครับผิวสัมผัส
ก็ตอนตอนตอนลากลงก็เหมือนเหมือนเราเหมือนเราใบมีดตามตามขนก่อนแล้วก็ค่อยย้อนขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
คือให้มันลากลงให้มันกินกินกินรอบกินก่อนรอบนึงถ้าเราไปเยอะๆแบบนี้แล้วเราลากขึ้นนะบางทีมันอาจจะกระตุกเจ็บได้ไง
อ๋อครับ
ก็ลากลงก่อน
หมายว่าหมายหมายว่าช่างอู้นี่ห่วงลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่มันเจ็บนะเวลามันดึงอ่ะ
เหรอครับ
เพราะว่าอะไรลูกขนขนขนลูกค้าแข็งไงแล้วเราไม่ได้มีทาจงทาเจลไม่เหมือนใช้ใบมีดใช่ไหมล่ะ
เหรอครับ อ๋อครับ
เราก็สไลด์ สไลด์ก็ได้เนี่ยค่อยๆมันก็ทุ่นแรงเราไปได้เยอะอ่ะบางทีอายุมากแล้วเป็นช่างทำผมอ่ะตาไม่ดีไปใช้ใบมีดก็เสี่ยง
ครับ มีมีมีคนก็ถามว่าช่างอู้อายุเท่าไหร่
ไม่บอก
อ้าว ถ้ารักกันเนี่ย
<laughs> ถามได้แต่ไม่บอก
ถ้ารักกันอย่าถามเรื่องอายุนะ
ถ้ารักกันอย่าถามเรื่องอายุ
นะครับถามหวยได้ไหม
เนี่ยตาเราไม่ดีเราก็ ใช้เนี่ยเครื่องทุ่นแรงมันก็ได้อยู่นะ เนี่ย
คือเรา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 ดันขึ้นก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะดันดันตามก่อนตามตามน้ำก่อนดูขนถ้าขนไม่ได้เยอะไม่ได้แข็งขนาดนี้เราก็ย้อนเลยเลย
ดันย้อนตอนเหรอครับ ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยผมขนลูกค้าแข็งไง ย้อนแรงๆมันกระตุกไง
อ๋อเหรอครับ
เราจมูกจมูกมันเป็นรอยเว้าเราก็ดึงจมูกลูกค้าขึ้นนิดนึง
แล้วลูกค้าจะหายใจออกเหรอครับเนี่ย
เราไม่ได้ไปบีบนี่เราแค่ดึงขึ้นนิดเดียว
อ๋อ เหรอครับ
ไงก็ถามเนาะ
ก็เป็นห่วงลูกค้ากลัวลูกค้าจะ เอ่อ ลมไม่เต็มปอดนะ ออกออกออกซิเจนเนี่ยไม่เต็มปอดจะทำให้เหนื่อยไวนะ
อืมใช่
นะครับ แล้วผิวสัมผัสเป็นไงบ้างครับอยากจะรู้แล้วครับผิวสัมผัสโอ้เนียนกิ๊บเลยครับพี่น้องอือหือ
ก็ดึงให้มันตึงๆไหนดูดิ เนียนไหม เพราะว่าอย่าลืมนะว่าเราอ่ะไม่ได้ทาพวก โฟมพวกเจลใช่ไหมเหมือนโกนโกนใบมีดอ่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตัวระคายเคืองพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆลาก
ครับ
เนี่ยมันก็ทำงานง่ายขึ้นสำหรับช่างที่แบบมีอายุสายตาไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม
มือไม้สั่นอะไรเงี้ย
ครับ ไม่หิวข้าวหรือเปล่า
ไม่ใช่บางทีบางคนเขาทำงานเยอะมากไงทำงานมาเป็น
หรือว่าคือไม้สั่นเพราะหิวกาแฟ
น้ำตาลตก
น้ำตาลตก
เย็นนี้ต้องไปเพิ่มน้ำตาล <laughs> ยอดข้าวใช่ไหมยอดหญ้ายอดข้าว
อืมครับ
เนี่ยสไลด์ก็ได้นะคะ ไปข้างๆก็ได้ ใช้ดีนะ หามาใช้เพื่อนๆ ราคาไม่แพง ตัวแพงตัวถูกก็มี เนี่ย แล้วก็อะไรที่สำคัญนะ
แล้ว
ไม่เลือด
อาชีพเนี้ยเราเรารังเกียจได้ไหมอ่ะเราไม่อยากจะโกนหนวดโกนเคราให้ลูกค้าได้ไหมช่างอุ
ก็ จริงๆมันก็
เราไม่อยากได้ทำอาชีพนี้เลยอ่ะ
ก็เปลี่ยนอาชีพนะ
มีที่
แนะนำ
มีอาชีพอื่นแนะนำไหม
ไปขายกับข้าวก็ได้นะ
อ้าวมันจะน่าจะเหนื่อยกว่าตัดผมอีกนะ
ขายน้ำก็ได้ ก็มันมันมันยังไงอะผมกับพวกนี้มันของคู่กันน่ะ
เหรอครับโกนหนวดโกนเครากับกัน
อืมตอนแรกช่างอูก็ไม่ชอบนะ
เอ้าเหรอครับ
barber ไม่ชอบเรียนเลยเพราะว่ารังเกียจ
เอาแล้วแล้วมีคนก็ฝากถามมาว่าเมื่อไหร่จะเลิก
<laughs> ก็มันยังไม่หมดจะเลิกได้ไง ให้ลูกค้ากลับครึ่งเดียวเหรอ เออช่างใหญ่ก็ถามแปลกๆ
อืม
เนี่ยค่อยๆลากลากขึ้นลากลงเนี่ยเห็นไหม
อืมผิวสัมผัสนี่ก็โอเคครับเนี่ย
เพราะว่าขนแข็งไงต้องค่อยๆทำไง
นะครับ
ทำแรงไม่ได้ มอเตอร์มันแรงนะพวกนี้
อ๋อเหรอครับ
เห็นไหมเนี่ย กินกึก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 เลย
มันมีเทคนิคอย่างอื่นไหมช่างอู๊ดแนะนำหน่อยมีอะไรอีกเทคนิคมีการดึงดึงดึงหนังให้ตึงไหมหรือยังไง
ใช่ ก็ร่วมด้วยแหละ
หรือว่าหรือว่าดึงหนังทำหนังให้หย่อน
หย่อนแล้วมันจะไถได้ยังไงอ่ะก็ต้องทำหนังให้มันตึง
อ๋อต้องดึงหนังให้ตึงใช่ไหม
ไม่ตึงมันก็กินอยู่แล้วนี่ไงเห็นไหม เพราะลูกค้ายังไม่แก่
อ๋อครับครับครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบคุณคุณชะคุณเอมนะ
หนังตึงอยู่แล้ว เออ
นะครับคุณเอมสะพานใหม่นะครับขอบคุณอาจารย์อู้ด้วยนะที่ให้ความรู้ขอให้ช่างอู้ถูกหวยนะครับลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆนะ
โอ้สาธุ
แล้วขอให้มีแฟนหน้าตาดีๆ
<laughs> อยากถูกหวยมากเลย
นะครับแล้วก็ขอให้ซื้อสลากบำรุงสภากาชาดไทยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะชมแล้วอย่าชมเฉยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยช่างใหญ่ช่างอู้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อน
เนี่ย